โพสอยู่ในกลุ่มนี่นะฮะ นี่นะฮะโคตร ช่วย
โคตร
มันช่วยมันช่วยนี่
อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือพี่แบบทุเรศมากอ่ะ
มันก็นะดูผิวเผินก็เนี่ย
ดูผิวเผินเหมือนนะ
ต่อโค้ดนำเลิกด้วยนะนะฮะแต่ทุกคนไปถามมันเนื้ออะไรนะครับ
เนื้อธรรมดาแต่ต้องน้ำเลิศพี่ลูกหวานบอก
องค์บวมบวม องค์บวมบวมนี่
เออ
องค์บวมบวมมีตอกนำเลิกด้วยนะนะครับ
เราทำแบบนักกษัตริย์แบบว่าโอ้โห พูดไม่ออกอะพี่
ไหนวะ
บวมขนไปหมดเลยอะทุกอย่างคือบวมไปหมดเลยอะ
อุ้ย เหี้ยเดบิน นี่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 องค์บวมบวมเนี่ยนะฮะ
อ่า
มือบวมเท้าบวมนะครับนะฮะ
ดูดิ
นี่องค์พ่อขึ้นอืด
อย่างแบน <laughs> แล้วดูเท้าแบบพี่แบนมากน่าเกลียดมาก
ในเท้าบวมบวมอะ นิ้วเบี้ยวๆนะครับเท้าบวมนิ้วเบี้ยวๆนะแต่ความคมไม่มีหรอกดูง่ายนะครับ
ใช่ดูง่ายดูง่ายดูง่ายมาก
นี่ นี่ยันล้มหมดเลยยันทู่ๆล้มๆนี่ไม่คมเลย นะฮะ นี่มันน่าจะลบโพสหนีไปแล้วมั้ง
ใช่น่าจะโดนทัวร์ลง
น่าจะลบโพสหนีไปแล้วแต่แต่แต่ผมทำคลิปให้ นี่มาดูอันนี้เหรียญแท้นะฮะอันนี้เหรียญแท้นะเหรียญแท้เหรียญแท้ไฟไม่ค่อยแจ่มเดี๋ยวอ่านี่เดี๋ยวจะให้ดูพระเก๊นะฮะเก๊มันโอ้โหเก๊กระจอกมากนะครับนี่นี่ดู นะฮะดูมันทำเนื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะลักษณะคล้ายเนื้อตะกั่วนะคล้ายๆเนื้อตะกั่วแต่ นะฮะอุ้ยถ้ามองผิวเผินนี่คนไม่เคยเจอเนี่ยอาจจะโดนได้นะนะครับนะฮะสามร้อยสี่ร้อยก็เงินนะครับน่าเสียดายนะฮะถ้าจะไปโดนเก๊นะครับโอ้โหดู นะฮะเหรียญเนี่ยจะหนากว่าปกติดูรอยตัดนี่ชัดเจนมากนะครับนะซึ่งเหรียญจริงเนี่ย รอยตัดก็ไม่ได้ชัดแบบนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจทำขึ้นมานะครับนะมันเกิดจากบล็อกนะครับนี่มันตัดมานี่หน่อยเดียวเองนะครับเห็นไหม นิดเดียวนะครับเป็นเขี้ยวขึ้นมานิดเดียวนะฮะนี่ฮะเขี้ยวขึ้นมานิดเดียวนะครับนะความคมมันก็ไม่ได้ ความคมของพระเก๊เนี่ยมันก็ไม่ได้เลยพี่นะครับดูนะฮะพระบวมๆนะฮะพระบวมๆนะครับหูลาหูนี่นะฮะนึกว่าผีหลอกครับนะตาเหลือกจ้ะนะฮะตาเหลือกนะฮะนะครับนะพระแท้เนี่ยยันล้มด้วยนะครับนะยันทู่ไม่คมนะครับนี่ฮะยันนะยัน ราชาโชคนะครับยัน ยันดวงราชาโชคนะครับนะฮะนี่ไม่ไม่ไม่ก็ไม่คมเลยนะ ไม่คมเลยพี่ดูดูไม่ได้เลยเหรียญนะครับน่าเกลียดมากนะครับนะผิวเหรียญไม่ตึง นะฮะผิวเป็นตามดเป็นขุยมดนะครับนะฮะเป็นเหมือนผดๆอยู่นะฮะ อันนี้ไม่ค่อยชัดนะครับนะข้างหน้านะฮะข้างหน้าอย่างนี้นะฮะโอ้ย องค์พ่อ นะฮะไม่รู้ไปเหยียบตะปูที่ไหนมาไม่รู้ไปเหยียบตะปูที่ไหนมาไม่รู้ไปเหยียบตะปูที่ไหนมาเท้าบวมเดียวนะฮะเท้าบวมเข่าบวมองค์บวมบวมพระบวมบวม ดูแปลกๆนะฮะนี่ฮะนะครับไม่คมเลยเห็นไหม ไม่คมเลยนะครับไม่คมเลยนะพี่นะนะฮะดูฮะไม่คมเลยนะ นะฮะจดจำไว้นะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูพระแท้กัน อันนี้ตอกน้ำเลิกด้วยนะเป็นไงนะฮะมันทำรังทองคำด้วยนะนะครับนะ อ่ะดูแปลกๆอ่ะนี่พระแท้นะครับอันนี้ของลังทองคำเหมือนกันนะฮะลังทองคำนำเลิกเหมือนกันอ่ะดูฮะ เท้าไม่บวมข้อเท้าไม่พลิกนะครับนะฮะเข่าไม่บวมเหรียญไม่หนาเกินไป รอยตัดนิดเดียวนะครับเป็นเขี้ยวออกมานิดเดียวนะฮะ เหมือนไม่ชัดหรือเปล่าวะนะฮะ นะครับเอาตีกล้องดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆพี่นะครับนี่ดู นะฮะพระตั้งแต่ยุคปี สี่สิบขึ้นมาเนี่ยจะคมมากเห็นปะนะครับตาไม่ถลน นาตาไม่ถลนลาหูเนี่ยนะครับไม่เหมือนผีหลอกนะฮะนี่นะฮะ โหข้างหลังนี่เสียดายนะครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นหลังโล่เนาะ เป็นหลัง สองเค นะครับนะฮะไม่งั้นจะได้เห็นรายละเอียดบนนะฮะสิบสองนักกษัตริย์เนี่ยนะครับนะฮะพวกงูนะครับนะพวกสิบสองนักกษัตริย์ต่างๆเนี่ยนะฮะจะมีขนมีเกล็ด นะฮะยันคมเห็นไหมนะฮะไม่มีล้มไม่มีทู่นะครับสวยมากนะฮะ นี่พระแท้ยังไงก็คือพระแท้พี่นะครับนี่ฮะ สังเกตตรงนี้นะ เกล็ดนี้นะนะครับพระเก๊เนี่ยจะเหมือน เหมือนเป็นขี้กากนะครับนะเหมือนเป็นตุ่มๆขึ้นมาไม่ใช่เกล็ดแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเกล็ดเป็นชั้นเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆคมๆขึ้นมานะฮะเห็นไหม นะฮะจดจำพระแท้ไว้นะครับนะมันถอดไม่ติดพี่นะฮะเกล็ดพวกนี้นะครับมันไปแต่งบล็อกเอง มันไม่เหมือนนะครับโคตรจะไม่เหมือนเลยนะฮะนี่ นะฮะสะดือคมตั้งตรงบล็อกทองคำนะฮะอันนี้นะครับสะดือขีดนะเห็นไหมนะครับแข้งขีดแขนขีดนะฮะ แขนขีดนะครับนะฮะซึ่งนะไอ้พระเก๊เนี่ยมันก็ทำทำเป็น ทำเป็นบล็อกทองคำมาด้วยนะนะฮะ อยู่ไหนวะ โอ้โหไม่ได้ผมไม่ได้ก๊อปรูปนั้นมาวะ คือมันทำสะดือขีดมาด้วยนะรูปนี้ไม่เห็น รูปนี้ไม่เห็น เห็นบ้าเนี่ยมันไม่คมเลยนะ ไม่คมเลยนะครับอย่าเผลอไปโดนกันนะของถูกไม่มีอยู่จริงพี่พระลังจะแสนแล้วนะครับนะอย่าไปเผลอตัวกับมันนะ เห็นไหมนี่นะฮะสิบสองนักกษัตริย์นะครับนะฮะไม่มีขนเลยนี่จริงๆแล้วเสือต้องมีนะฮะลายพัดกรนะครับนะลายพัดกรตรงนี้ตึ๊ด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  นี่อ่ะนี่ให้ดูกันชัดๆ เห็นไหม เห็นไหม นะฮะตาไม่ถลนนะครับราหูตาไม่ถลนนะครับองค์พ่อไม่บวม เข่าไม่บวมข้อเท้าไม่พลิกนะฮะนี่ฮะ ดูง่ายๆสวยๆแบบนี้นะครับนะอย่าเผลอไปโดนของถูกไม่มีอยู่จริงพระลังจะแสนแล้วลังลุ้นเนี่ยจะแสนแล้วนะฮะ